สวัสดีพี่ๆแม่ๆและคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอขวัญเหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าจ๋าวันนี้ก็นำผ้าไหมสวยๆนะคะ มานำเสนอให้พี่ๆนะคะแม่ๆได้ติดตามนะคะ วันนี้มาแบบสบายๆสไตล์ขวัญชนก <laughs> ค่ะ ก็มาชมเป็นผืนแรกนะคะ คุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้นะคะคุณลูกค้า ผืนนี้ขวัญนำเสนอนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นผ้าเป็นลายไทยนะคะ เป็นลายไทย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวกางให้ดูนะคะ สวยๆนะคะ ผืนนี้นะคะนำเสนอในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สนใจสอบถามขวัญมาได้เลยจ้า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะคะ นำเสนอในราคาเบาๆนะคะ คุณลูกค้าจ๋าผืนนี้สวยมากสวยเลิศเลิศมาก ค่ะ เป็นงานสามตะกอทอมือนะคะ คุณลูกค้าเป็นงานสามตะกอทอมือผืนนี้ สวยจึ้งมากสวยเฉียบ ขนาดผ้านะจ๊ะหนึ่งคูณสองจ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สนใจโทรสอบถามขวัญมาได้เลยจ้า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะคะ ผืนนี้เป็นผืนที่หนึ่งนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวนะคะ ให้ชมนะคะลายสวยๆนะคะ เป็นลายไทยนะคะ จ้ะวางก่อนนะคะ วางแล้วนะ ผืนนี้เป็นผืนที่หนึ่งนะคะ จ้ะมาชมต่อนะคะ คุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะจะเป็นงานร้อยดาวนะคะ คุณลูกค้าจ๋าร้อยดาวสวยนะคะ สีฉ่ำสีออกสีชมพูนะคะ ร้อยดาวผืนนี้ผ้าเนื้องานละเอียดนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทผืนนี้คุณลูกค้าจ๋าสวยงามมากแม่ สวยใจละลายเลยค่ะ สนใจนะคะสอบถามขวัญมาได้เลยนะคะ ผ้าผืนนี้นะคะ เป็นงานสามตะกอโทมือนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เป็นงานใหม่น้อยนะคะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ โทรหาขวัญได้จ้า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะคะ สวยๆจ้า มาชมต่อนะคะผืนนี้เป็นผืนที่สองนะคะ เป็นผืนที่สองร้อยดาวสวยฉ่ำค่ะ มาชมผืนที่สามนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะเป็นลายกระแสมุยค่ะ กระแสมุยผืนนี้นะคะออกเป็นโทนสีออก ม่วงบานเย็นนะคะแต่พื้นตัวพื้นจะเป็นออกสีเปลือกมังคุดนะคะคุณลูกค้าจ๋าสีนี้สวยมากเลยอ่ะ สวยฉ่ำ ร้อยสีพันลายนะคะคุณลูกค้าจ๋าอยู่ในพื้นผ้าเดียวกันนะคะสวยมากๆนะคะเชิงก็จะเป็นเชิงช้างนะคะขอบอก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นงานเนื้อหนาเนื้อสวยเนื้อแน่นนะคะคุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้นะคะ หลากหลายเลยนะคะสีหลากหลายสวยมากนะคะคุณลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นสนใจนะคะโทรสอบถามขวัญมาได้เลยค่ะ นะคะเป็นผ้างานสามตะกอนะคะงานสามตะกอทอมือสวยมากจะเป็นตรงนี้จะเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะนี่ ตัวพื้นแต่สวยมากเลยอ่ะ จ้ะผืนนี้เป็นผืนที่สามนะจ๊ะ ขวัญวางแล้วนะคะคุณลูกค้าจ๋าสนใจก็โทรสอบถามขวัญมาได้นะคะช่วยอุดหนุนกันหน่อยเนาะ นะคะไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนเนาะยังอยู่เหมือนเดิมยังขายผ้าไหมเหมือนเดิมนะคะผ้าข้างหลังก็ขายนะคะ ค่ะผ้าค้างสต็อกเยอะมากนะคะก็ ชาวบ้านเอามา ขายให้ขวัญก็ซื้อเก็บไว้เก็บไว้นะคะเยอะมากนะคะก็ยังไม่ค่อยมีเวลาได้ขายนะคะก็นี้ก็ได้มีโอกาสได้ขายนะคะก็ รีบจับจองกันมานะคะ จ้ะ มาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะผืนนี้สวยงามมากแม่สวยใจละลายนะคะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นลายหนอนท้องนะคะนี่ สวยมากๆเลยนะคะผืนนี้ผ้าเนื้อแน่นเนื้อหนาเนื้อสวยนะจ๊ะ เนินท้องผืนนี้สวยมากนะคะคุณลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น คุณลูกค้าจ๋าสนใจนะจ๊ะสอบถามขวัญมาได้เลยนี่อยากให้คุณลูกค้านะคะได้ผ้าไหมของขวัญไปครอบไปครองผืนนี้เป็นผืนที่สี่นะคะขวัญแนะนำไม่เยอะนะก็บอกก่อนนะคะว่าแนะนำไม่เยอะอยากให้คุณลูกค้านะคะช่วยอุดหนุนขวัญนะคะ เป็นงานสามตะกอทอมือนะคะคุณลูกค้า สนใจก็โทรหาขวัญสอบถามขวัญมาได้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ ค่ะก็วันนี้นะคะก็นำเสนอราคาก็สวยนะคะผ้าไหมก็สวยนะจ๊ะจะมาชมต่อจ้า มาชมผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะจะเป็นลาย เป็นลายใบไม้นะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยมากนะคะงานจะเป็นงานเชิงเดียวนะคะคุณลูกค้าเห็นไหมเอ่ย สวยงามมากสีฉ่ำนะคะผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจะเป็นผืนที่ห้านะคะขวัญ ผืนที่ห้านะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้สวยนะคะ สีแบบสีฉ่ำสวยมาก สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกนะจ๊ะ สนใจก็โทรสอบถามขวัญมาได้เลยจ้าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะนำเสนอนะจ๊ะในราคาเบาๆนะคะผืนนี้สวยมากสวยฉ่ำสวยวาวมากๆเลยนะคะผ้าเงาสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าสนใจนะคะโทรสอบถามขวัญมาได้เลยจ้าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก ทุกผืนเป็นงานสามตะกอทอมือทุกผืนเลยจ้า ขนาดผ้านะจ๊ะหนึ่งคูณสองด้วยจ้าผืนนี้เป็นผืนที่ห้านะคะ จ้ะมาชมผืนต่อไปนะคะผืนที่หกนะคะคุณลูกค้า ผืนนี้เป็นผืนที่หกนะคะคุณลูกค้า อืมสวยมากนะคะผืนนี้ ฉ่ำเลยผ้าเนื้อแน่นเนื้อหนาเนื้อสวยมากผืนนี้จะเป็นลายปากกาตรอปนะคะ เป็นลายปากกาตรอปนะคะคุณลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าจ๋า สนใจโทรสอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทรจ้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะ คุณลูกค้าจ๋าผ้าไหมเนื้อสวยเนื้อแน่นเนื้อหนามากๆเลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทจ้า สนใจโทรสอบถามขวัญมาได้นะคะผืนนี้เป็นผืนที่หกนะคะคุณลูกค้าผืนที่หกนะคะ เป็นลายปากกาตรับนะคะเชิงก็จะเป็นเชิงแดงนะคะเชิงแดงร้านนุ่งขับผิวมาก ขับผิวมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกขวัญให้ราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าจ๋าให้ราคาเบาๆนะคะสนใจก็สอบถามขวัญมาได้เลยจ้าเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้านะจ๊ะสอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะ จ้ะ มาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋า มาชมพื้นที่เจ็ดนะคะ ผืนนี้เป็นผืนที่หกนะลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่หกแม่แม่จ๋าแม่แม่ อย่าลืมนะคะขวัญนำเสนอราคาเบาๆให้แม่ๆนะคะได้ติดตามนะคะก็อย่าพลาดนะคะผ้าไหมวันนี้ก็แนะนำไม่เยอะนะคะ แนะนำประมาณ เดี๋ยวนะคะผืนนี้เป็นผืนที่เจ็ดนะคะเป็นผืนสุดท้ายนะคะขวัญแนะนำในวันนี้ทั้งหมดเจ็ดผืนนะ สวยงามมากเลยนะคะผืนนี้ ฉ่ำมากนะคะคุณลูกค้าจ๋า เป็นลายสวยนะคะลายเนี้ยเวลามัดมัดลายยากมากนะคะจะได้ลายประมาณนี้มานะคะคุณลูกค้าขวัญแนะนำนะคะ นี่แนะนำผืนนี้นะคะ ให้ราคาเบาๆนะคะคุณลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นสนใจโทรสอบถามขวัญมาได้เลยนะคะนี้เวลานุ่งขับผิวมากนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สนใจนะคะโทรสอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะผ้าไหมวันนี้ราคาเบาๆราคาสวย นะคะแล้วก็เนื้อผ้าสวยด้วยนะคะคุณลูกค้า จ้ะก็นำเสนอทั้งหมดนะคะขวัญหยิบยกมาไม่เยอะนะมารีวิวผ้าไหมให้คุณลูกค้าได้ชมในวันนี้ทั้งหมดนะคะทั้งหมดทั้งหมด เจ็ดผืนนะคะผืนนี้เป็นผืนที่เจ็ดนะคะเป็นผืนสุดท้ายผืนที่เจ็ดจ้า จ้ะก็วันนี้ก็แนะนำคุณลูกค้า ประมาณแค่นี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ